นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็เรียกได้ว่านะคะในวันนี้มีกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจนะคะก็อยากจะให้ผู้ปกครองทุกคนนะคะอยู่ร่วมฟังกันไปจนจบกิจกรรมของเราเลยค่ะ
ครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับระหว่างการบรรยายเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมการให้ผู้ปกครองได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นหรือว่าได้ร่วมตอบคำถามกันเล็กๆน้อยๆนะครับให้มีการร่วมกิจกรรมกันไปตลอดการประชุมด้วยนะครับ
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะคือตอนนี้ผู้ปกครองทุกท่านก็จะได้รับเออเป็นชุดป้ายแผ่นสีค่ะก็คือเดี๋ยวระหว่างการบรรยายก็อาจจะมีคำถามแทรกเล็กๆน้อยๆนะคะก็ผู้ปกครองคนไหนอยากตอบข้อไหนก็คือชูป้ายเป็นตัวเลือกนั้นได้เลยค่ะเช่นอยากตอบข้อ A ก็ชูคำตอบ A ค่ะ
ครับงั้นกิจกรรมอัดแน่นขนาดนี้งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ช่วงแรกกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญ น้องๆแล้วก็พี่ๆนักศึกษาแพทย์นะครับขึ้นบนเวทีนะครับ
ค่ะก็สำหรับในลำดับแรกนะคะเดี๋ยวก็จะให้ พี่ๆแล้วก็น้องๆนักศึกษาแพทย์ชั้นปีเอ่อตั้งแต่ปีที่สามถึงปีที่หกนะคะเริ่มแนะนำตัวค่ะก็เดี๋ยวเริ่มจากพี่ปีหกก่อนเลยก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับผม Extern ทิศนะประสาทเสรีนะครับเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หกนะครับผมหรือว่าที่เรียกว่านักศึกษาแพทย์เวชปฏิบัตินะครับชื่อเล่นชื่อเอี่ยวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนักศึกษาแพทย์พงษ์พลนิมิตปัญญานะครับนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ห้านะครับผมชื่อเล่นชื่อเติ้ลนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาแพทย์พรดานะคะเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ห้าเหมือนกันค่ะก็ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ
สวัสดีนะคะ ชื่อนักศึกษาแพทย์อภิชยาซื่อภักดีนะคะ เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามชั้นพรีคลินิกค่ะ ชื่อเล่นชื่อป๊อปค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมนักศึกษาแพทย์จิรัตน์ชำนาญณรงค์ศักดิ์อ่าเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามเหมือนกันครับผมชื่อเล่นชื่ออาร์มี่นะครับผม
ครับงั้นสำหรับคำถามแรกในวันนี้นะครับก็คงเป็นคำถามที่ท่านผู้ปกครองหลายๆท่านสงสัยนะครับก็คืออยากจะรู้ว่าชีวิตของนักศึกษาแพทย์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามนี้ด้วยจากน้องอามี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับผมก็ผมเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามเนาะก็คือจะเป็นชั้นของ pre-clinic ครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ pre-clinic คร่าวๆให้ฟังนะครับผมก็ การเรียน pre-clinic ก็จะแบ่งเป็นสามปีนะครับเป็นปีหนึ่งปีสองปีสามแล้วก็เหมือนที่ท่านผู้ปกครองหลายๆท่านได้ทราบแล้วก็คือชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยก็จะ เรียนเกี่ยวกับพวก basic science ก็คือเหมือนว่าคล้ายๆม.ปลายครับผมเป็นการเรียนพวกฟิสิกส์เคมีชีวะหรืออะไรประมาณนี้คล้ายๆกับตอนที่ ก่อนจะสอบเข้าครับเหมือนเป็นการทบทวน เนื้อหาต่างๆ ก่อนที่จะไปเรียนชั้นคลินิกและ pre-clinic ต่อไปนะครับผมแล้วก็พอเข้ามาในศิริราชเนี่ยชั้นปีที่สองเนี่ยก็จะเริ่มเรียนเกี่ยวกับความปกติของร่างกายก็คือจะมีวิชาที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัวอย่างเช่นพวก anatomy หรือว่ากายวิภาคศาสตร์หรือว่าพวก physiology ที่เป็นสรีรวิทยาประมาณนี้ครับผมแล้วพอขึ้นไปชั้นปีที่สามเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับการความผิดปกติของร่างกายก็คือเอาเนื้อหาจากปีที่หนึ่งและปีที่สองมาประยุกต์ใช้แล้วก็เรียนต่อไปครับผมแล้วก็นอกจากเรื่องการเรียนเนี่ยเราก็มีกิจกรรมอีกมากมายนะครับผมเช่นถ้าในช่วงของปีหนึ่งก็จะมีกิจกรรมกีฬาคือ Freshie Game ทำให้แบบว่าได้ทำสแตนทำพาเลททำกีฬาสีคล้ายๆกีฬาสีโรงเรียนนะครับผมก็คือแล้วก็พอเข้ามาช่วงปีที่สองปีที่สามเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการทำค่ายต่างๆหรือว่า ผมมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายผู้ปกครองสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในสูจิบัตรในมือของท่านๆนะครับผม <laughs> ก็นี่คร่าวๆประมาณนี้ครับ
ค่ะก็อย่างที่น้องอามี่ตอบไปนะคะ ก็จะเห็นว่าการเรียนในช่วง pre-clinic เนี่ยก็จะเป็นแนวแนวเหมือนเลคเชอร์เป็นหลัก อาจจะแบบคล้ายๆช่วงมปลายซะส่วนมากค่ะ แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้ทำค่ะ ก็อยากจะให้พี่เติ้ลช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่าพอขึ้นชั้นคลินิกไปแล้วเนี่ยการเรียนมันหรือว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็ต่อไปผมจะพูดต่อจากของน้องอาร์มี่นะครับก็จะพูดในส่วนของชั้นคลินิก ชั้นคลินิกในที่นี้ผมหมายถึงปี สี่ ปี ห้า ปี หก เป็นต้นไปนะครับผมการเรียนจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวจากเดิม เราเรียนเหมือนนักเรียนทั่วไปเรียนในห้องเรียน เราจะเปลี่ยนแล้วครับเราจะมาเรียนข้างเตียงผู้ป่วยแทน เพราะว่าจากเดิมเราแค่ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเราเองเข้าไปในห้องเรียน เรียนให้รู้เรื่องสอบให้คะแนนผ่าน แต่พอเราขึ้นมาชั้นคลินิกเนี่ยชีวิตเราจะเปลี่ยนไป การเรียนเราจะขึ้นอยู่กับการทำงานการดูแลผู้ป่วยมากยิ่งขึ้น แต่ในส่วนของการเลคเชอร์หรือการสอนก็มีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพอขึ้นมาชั้นคลินิกปุ๊บประเด็นที่ต่างกันหลัก ๆ เลยอย่างแรกคือ เราไม่ได้เรียนในห้องเรียนอย่างเดียว เราต้องเรียนจากการทำงานบนวอร์ดบนหอผู้ป่วยด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่ สาม คือ เราจำเป็นจะต้องมีทักษะต่างๆ มากขึ้นที่มากกว่าทักษะการเรียนรู้ เพราะการทำงานเป็นแพทย์ ในในในวอร์ดแค่เป็นเป็นนักศึกษาแพทย์บนวอร์ดเนี่ยครับมันต้องใช้ทักษะที่มากกว่าการมานั่งอ่านนั่งเขียนอย่างเช่น การมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นพี่เภสัชหรือไม่แม้กระทั่งเวรเปลทุกคนสามารถสอนเราได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักที่จะเรียนรู้ที่มากกว่าจากหนังสือ หรือว่าจากที่คุณครูสอน ก็ประมาณนี้เป็นการฝึกความรับผิดชอบที่มากขึ้นครับ
ครับก็เรียกได้ว่านอกจากจะเรียนเลคเชอร์อย่างในชั้น pre-clinic นะครับพอขึ้นคลินิกมาเราก็จะต้องมีการทำงานเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะต้องอาศัยทักษะหลาย ๆ ด้านนะครับที่ร่วมในการเรียนไปด้วยนะครับครับแล้วอย่างอีกที่ถามที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเป็นเรื่องของอาชีวิตของ extern นะครับหรือว่าแพทย์เวชปฏิบัติชั้นปีที่หกนะครับก็เดี๋ยวจะรบกวนพี่เอี่ยวช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับ
ครับก็คงจะต้องเสริมน้องๆทั้งสองคนที่พูดมาแล้วนะครับสำหรับชั้นปีที่หกเนี่ยก็คือใกล้ความเป็นหมอมากที่สุดอย่างของผมเนี่ยอีกแค่สองเดือนกว่าๆก็จะจบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตละสิ่งที่ต่างไปจากชั้นปีที่ สองหนึ่งสองสามสี่ห้ามาเนี่ยครับก็คือเราได้ใช้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ทั้งหมดที่ได้มา ตั้งแต่ชั้นพรีคลินิกคลินิกเอามาใช้กับผู้ป่วยจริงครับเสริมที่น้องเติ้ลพูดไว้นิดนึงว่า หน้าที่ของหมอของเราจริงๆแล้วเวลาไปทำงานจริงๆแล้วมีหน้าที่อะไรบ้าง เวลาในการดูคนไข้คนหนึ่งนะครับเราจะ ดูกันเป็นทีมครับผมก็คือมี หลากหลายสาขาวิชาชีพช่วยกันดูคนไข้คนหนึ่ง หมออย่างพวกเรานะครับก็จะทำหน้าที่หลักในการตรวจคนไข้วินิจฉัยแล้วก็สั่งการรักษาครับ เราเป็นคนคิดว่าคนไข้คนนี้ควรจะต้องได้รับยาแบบนี้ควรจะต้องผ่าตัดแบบนี้ควรจะต้องเตรียมตัวแบบนี้แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยครับหากเราไม่สามารถที่จะสื่อสารไปกับคุณพยาบาลนักเทคนิคการแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดที่จะช่วยเราในการรักษาดังนั้น ทักษะต่างๆเนี่ยครับผมก็มีความสำคัญแล้วก็จะได้ฝึกใน ชั้นคลินิกที่จะได้ขึ้นในชั้นปีสี่ปีห้าจนมาเป็นปีหกครับ สิ่งที่สนุกไปมากกว่านั้นก็คือเราได้ใช้ความรู้ทั้งหมดเนี่ยครับ ดูแลคนไข้ตรงนี้ มันก็จะมีความเครียดที่เกิดขึ้นอยู่บ้างเหมือนกันครับเพราะว่าตอนที่เราอยู่ปีสี่ปีห้าถึงขึ้นปีสี่ปีห้าแล้วเราก็ยังเป็นน้องเล็กสุดบนวอร์ดอยู่ครับเรื่องทักษะการตัดสินใจหรือว่าเรื่อง ความรู้ที่เราได้เนี่ยบางที พอเราไม่ได้เป็นคนดูเองทั้งหมดนะครับ ความรู้มันก็จะยังสุดแค่บางส่วนเรายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกไปให้กับคนไข้ได้เลยสิ่งที่ท้าทายสำหรับปีหกก็คือ เวลาเราเจอผู้ป่วยอยู่ตรงหน้าแล้วครับเราต้องทำหน้าที่เป็นหมอต้องคิดจนถึงว่าคนนี้ได้รับการรักษาอย่างไรและจะดูแลเขาต่ออย่างไร มีเรื่องที่น่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นแต่ว่าอาจจะเป็นโชคร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คืออย่างเช่นเพื่อนของผมเนี่ยครับเวลา ตอนเรียนปีหกมันจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือได้วนข้างใน ในโรงพยาบาลศิริราชก็คือเหมือนกับ วน major ward นะครับ major ward ก็คือหอผู้ป่วยหลักอย่างเช่นสูติกรรมศัลยกรรมอายุรกรรมแล้วก็กุมารเวชศาสตร์ พวกเราก็จะเรียนความรู้ให้แน่นข้างในครับแต่ว่าข้างในเนี่ยกลุ่มผู้ป่วยก็จะมีความซับซ้อนแล้วก็การฝึกเนี่ยก็จะค่อนข้าง เป็นผู้ช่วยของพี่ๆแพทย์ประจำบ้านของอาจารย์มากกว่าแต่นักศึกษาเวชปฏิบัติหรือว่าปีหกเนี่ยครับ ก็จะมีอีก part หนึ่งที่จะได้ออกไปโรงพยาบาลข้างนอกตรงนี้นะครับที่เราจะได้ไปเจอเคสที่ง่ายขึ้นและเราจะต้องแสดงความรับผิดชอบเป็นเจ้าของไข้จริงๆก็จะมีบางครั้งครับที่ผู้ป่วยบางครั้งก็หัวใจหยุดเต้นอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับผมก็จะต้องแบบเป็นคนที่เหมือนกับ lead ซี พี อาร์ ตรงนั้นเลยว่าเอ้ยคนไข้แบบนี้จะทำยังไงเรียกพี่หรือยังสั่งการรักษาอย่างไรคุณพยาบาลต้องติดมอนิเตอร์อะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นความสนุกแล้วก็ความตื่นเต้นท้าทายของปีหกที่จะต่างกับชั้นปีอื่นๆครับ
ค่ะก็จากที่ได้ฟังไปคร่าวๆนะคะ ก็คิดว่าท่านผู้ปกครองคงจะเห็นเออชีวิตของนักศึกษาแพทย์แต่ละชั้นปีคร่าวๆ แล้วว่าในปีที่สูงขึ้นเนี่ยก็มีทั้งความสนุกมากขึ้นและความตื่นเต้นก็มากขึ้นเช่นกันค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมมาให้ผู้ปกครองร่วมสนุกกันสักเล็กน้อยนะคะ
ครับก็เริ่มจากการถามคำถามในคำถามแรกกันเลยนะครับก็คือคำถามที่มีอยู่ว่าในการเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์นะครับในชั้นปีที่สองของนักศึกษาแพทย์เนี่ยนักศึกษาแพทย์จะต้องมีกี่คนนะครับต่อหนึ่งร่างของอาจารย์ใหญ่ครับ ผู้ปกครองสามารถชูคำตอบที่คิดในใจขึ้นมาในกระดาษได้เลยนะครับ
ถือว่าเป็นการร่วมสนุกกันสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการน่าเบื่อจนเกินไปนะคะ ก็จากที่เห็นตอนนี้นะคะ โอ้โห ก็คือคำตอบเนี่ยมีหลากหลายมาก เรียกได้ว่ามีทุกสีเลย A B C D
ใช่ มีหลายสีมากเลยนะครับตอนนี้ที่เราเห็นก็ครบถ้วนเลยนะครับ
ก็แต่ละสีก็ดูพอๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวในสำหรับคำถามนี้นะคะ ก็จะให้น้องป๊อปนะคะ ช่วยมาไขข้อสงสัยว่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของเราเนี่ยในวิชากายวิภาคศาสตร์เนี่ย เราจะเป็นนักศึกษาแพทย์กี่คนที่เรียนต่ออาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างค่ะ
ค่ะพี่กุ๊กกิ๊กก็ถ้าเกิดว่าในชั้นปีที่สองนะคะแล้วก็จะมีเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์ซึ่งทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยก็คือจะได้เรียนในหนึ่งโต๊ะก็คือจะมีนักศึกษาแพทย์สี่คนค่ะต่ออาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างซึ่งถ้าส่วนตัวป๊อปรู้สึกว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างลงตัวมากๆเลยเพราะว่าทุกคนก็จะสามารถแบ่งหน้าที่ของตนเองได้แล้วก็เหมือนไม่ต้องแย่งกันทำงานนะคะ คือป๊อปก็จะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสถาบันการแพทย์ที่อื่นเนี่ยก็อาจจะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักศึกษาแพทย์หกคนต่ออาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างอะค่ะถ้าสี่คนเนี่ยเราก็จะทำงานได้สะดวกมากขึ้นทุกคนได้ลงมือผ่าทุกคนได้เห็นโครงสร้างของร่างกายชัดเจนแล้วก็ได้ศึกษาได้อย่างเต็มที่จริงๆค่ะ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณน้องป๊อปมากนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาที่คำถามข้อที่สองต่อกันเลยครับก็คือในคำถามข้อที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าการเรียนในชั้นคลินิกนะครับเราก็จะต้องมีการอยู่เวรใช่ไหมครับคราวนี้ก็อยากจะทราบว่าการอยู่เรียนอยู่เวรในชั้นปีสี่แล้วก็ปีห้าเนี่ยจะอยู่สูงสุดเวรละกี่ชั่วโมงต่อวันนะครับ ท่านผู้ปกครองสามารถชูคำตอบได้เลยนะครับ
ค่ะก็เออเท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่คำตอบก็อยู่ที่ A กับ B เป็นส่วนมากค่ะสำหรับ C กับ D ก็พอมีบ้างประปรายนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้พี่ฝนนะคะ ช่วยเฉลยให้ฟังว่านักศึกษาแพทย์ชั้นคลินิกของเราเนี่ยอยู่เวรกันสูงสุดครั้งละกี่ชั่วโมงค่ะ
ค่ะก็เฉลยก็คือข้อ D นะคะเราอาจจะ <laughs> ก็คือเขาเรียกว่าเป็นอยู่เวรสูงสุดนะคะไม่ใช่ average ของการอยู่เวรแต่ว่าก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังก่อนว่าการอยู่เวรเนี่ยคืออะไร การอยู่เวรของพูดถึงแพทย์ทั่วๆไปนะคะก็คือการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ซึ่ง หมอเนี่ยจะเรียกว่าอยู่เวรนะคะที่พยาบาลเนี่ยเขาจะเรียกว่าขึ้นเวรอันนี้ผู้ปกครองเคยมีใครสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไง ซึ่งก็คือหมอเนี่ยค่ะปกติแล้วหมอก็จะทำงานเวลาราชการใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นการอยู่เวรของหมอก็คือการอยู่สี่โมงเย็นถึงเจ็ดโมงเช้าในคืนนั้นๆเงี้ยค่ะแล้วในวันต่อไปแล้วก็ยังทำงานเป็นปกติก็คือโดยสรุปแพทย์ทั่วไปที่อยู่เวรหนึ่งคืนก็คือจะต้องทำงานติดต่อกันประมาณสามสิบชั่วโมงอันนี้ก็คือสำหรับหมอค่ะ แต่สำหรับพยาบาลเนี่ยส่วนมากจะทำงานเป็นกะก็คือวันหนึ่งเนี่ยส่วนมากจะมีสามกะ การที่พี่พยาบาลเขาก็จะขึ้นแล้วก็ลงก็คือขึ้นหนึ่งกะแล้วก็ลงไปพักก่อนที่จะขึ้นกะถัดๆไป ทีนี้นักศึกษาแพทย์เอ่อเราทำเอ่อเราอยู่เวรกันแบบไหนก็ขอตอบเลยว่าเราอยู่เวรเหมือนแพทย์ค่ะก็คือเอ่อในส่วนของชั้นปีสี่เนี่ยเราจะอยู่เวรสูงสุดเนี่ยสิบหกชั่วโมงก็คือเจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะก็คือในส่วนของปีสี่เนี่ย ก็เหมือนกับว่าให้ได้ลอง ลิ้มรสการอยู่เวรก่อน
ค่อยๆปรับตัว
ค่อยๆปรับตัวก็คือเราจะให้อยู่ถึงแค่เที่ยงคืนค่ะ ในวันในวันเสาร์อาทิตย์ก็จะสิบหกชั่วโมงแต่สำหรับนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ห้าเนี่ยบางหอผู้ป่วยก็คือจะให้อยู่ถึงเช้านั่นก็คืออยู่สูงสุดก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยจากเจ็ดโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ทีนี้เอ๊ะมันแบบมันแย่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าการอยู่เวรเนี่ยมันมีเวรหลายประเภทก็เดี๋ยวจะยกให้ฟังก่อนสอง สองอย่างหลักๆอย่างแรกก็คือการอยู่เวรบนหอผู้ป่วยอย่างเช่นเอ่อหอผู้ป่วยอายุรกรรมเราก็จะอยู่บนวอร์ดเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างเช่นผู้ป่วยเกิดปวดท้องขึ้นมาหรือผู้ป่วยเกิดหายใจเหนื่อยมากขึ้นพยาบาลเนี่ยเขาก็จะ เรียกเอ่อนักศึกษาแพทย์ที่อยู่เวรเนี่ยค่ะไปประเมินก่อนแต่ว่า เอ่อเราก็จะมีอีกหลายๆคนอย่างเช่นเราก็จะมีพี่ extern อยู่ด้วยกันกับเราพอพี่พอเราไปดูปุ๊บ เอ่อตามพี่ extern ไปดูแล้วเราก็จะเรียกแพทย์ประจำบ้านไปไปช่วยกันประเมินเงี้ยค่ะก็คืออยู่เวรนานจริงแต่ว่ามีมีหลายคนให้อุ่นใจอะ
แล้วก็เวลาอยู่เวรเนี่ยนะครับก็คือก็จะมีช่วงที่ถ้าหากคนไข้ stable ดีไม่มีภาวะฉุกเฉินเร่งด่วน
เราก็จะไปนอนค่ะ
เราก็สามารถนอนหรือว่าอ่านหนังสือได้ <laughs> ครับแต่ส่วนใหญ่จะนอน
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะนอนก็คือนอนเหมือนคนปกติถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้นอนสบาย แต่ว่าเราก็จะมีเวรอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเวร on call ก็คือเรานอนอยู่ที่หอถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้นอนไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีอะไรก็คือเราจะต้องเปิดเสียงโทรศัพท์ให้ดังที่สุดพร้อมที่จะแบบถูก ถูกโทรเรียกแล้วถ้ามีคนไข้ปุ๊บเราก็จะวิ่งไปจากหอพักไปที่เอ่ออย่างเช่นที่ฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ครับขอบคุณพี่ฝนแล้วก็พี่เหี่ยวมากเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าการเรียนนี่ก็ไม่ได้เพียงแค่เรียนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราก็จะมีโอกาสที่ได้อยู่เวรด้วยซึ่งจริงๆเราก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากในการที่จะได้ฝึกฝนประสบการณ์ของการเป็นแพทย์นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสในการเข้าร่วมเป็นทีมหนึ่งในการร่วมดูแลผู้ป่วยนะครับ
ค่ะก็จะเห็นว่านักศึกษาแพทย์ของเราเนี่ยก็คือนอกจากจะเรียนหนักแล้วก็ยังมีการทำงานที่หนักแล้วก็ค่อนข้างมีความกดดันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าท่านผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านคงจะสงสัยว่าแล้วระบบการตัดเกรดของที่ศิริราชของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ไตเติ้ลช่วยไขข้อสงสัยให้ฟังหน่อยนะครับ
เราจะให้ท่านผู้ปกครองได้โหวตก่อนไหมครับหรือว่าเราจะให้เฉลยไปเลยครับ
เดี๋ยวให้โหวตก่อนดีกว่านะครับ
เดี๋ยวลองให้เดากันดูก่อนก็ได้ค่ะว่าระบบตัดเกรดของศิริราชเป็นแบบอิงเกณฑ์หรือว่าเป็นแบบอิงกลุ่มค่ะ
ครับผู้ปกครองคิดยังไงสามารถชูคำตอบได้เลยนะครับ
โอเคนะครับก็เท่าจากที่ดูนี่คือประปรายพอๆกันเลยนะครับผมก็ขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับสำหรับระบบตัดเกรดของศิริราชนะครับเราใช้ระบบตัดเกรดแบบ อิงเกณฑ์นะครับผมเพราะว่าที่ศิริราชเราเนี่ยนะครับเราจะไม่เราอยากให้นักศึกษาแพทย์ แข่งแข่งขันกับตัวเองเนาะเป็นการฝึกที่จะพัฒนาตัวเองคือเรากำหนดไปเลยว่าในสำหรับแต่ละวิชามีคะแนนที่จะตัดเกรด A เท่าไหร่เกรด B บวกเท่าไหร่เกรด B เท่าไหร่นักศึกษาแพทย์มีหน้าที่ที่จะช่วยกันเรียนเพื่อให้ตัวเองไปถึงจุดนั้นนะครับเราจะมีนโยบายให้ตัดอิงกลุ่มคือเอาคะแนนมาคะแนนมาไล่ลำดับกันแล้วก็ตัดว่า สี่สิบ คนแรกได้ A เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะแบบนั้นอาจจะทำให้เกิดการแข่งขันกันในการเรียนซึ่งซึ่งในในการเรียนแพทย์เนี่ยคุณไม่ต้องแข่งขันกันก็มีความเครียดโดยตัวการเนื้อหาวิชาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสังคมแพทย์เนี่ยเราจะไม่มีสังคมแพทย์ศิริราช จะไม่มีความเครียดจากเรื่องของการพยายามแข่งกันเรียนเพื่อให้ได้เกรดที่ดีกว่าแต่จะเป็นในทางกลับกันจะเป็นการช่วยกันติวเพื่อลากหรือเพื่อดึงเพื่อนๆให้ไปด้วยกันซะมากกว่าครับ
เพิ่มเติมอีกนิดนะครับก็คืออย่างที่ทุกคนอาจจะทราบกันว่าเนื้อหาของการแพทย์เนี่ยมีเยอะมากดังทะเลนะครับดังนั้นการที่เราพยายามส่งเสริมให้ช่วยกันเรียนเนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้พวกเราพร้อมที่จะ เรียนรู้เนื้อหาต่างๆได้มากขึ้นแต่ละคนแบ่งกันอ่านแต่ละส่วนนะครับแล้วมาสอนกันซึ่งก็จะเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
ครับก็จะทำให้เราเรียนได้ สนุกขึ้นดีขึ้นแล้วก็เตรียมความรู้ไปใช้ได้จริงมากขึ้นครับดีกว่ามานั่งแข่งขันกัน
ใช่ครับพี่เอี่ยว
ค่ะก็ขอบคุณพี่เติ้ลสำหรับคำตอบนะคะ ก็ถึงตอนนี้เราก็มีคำถามมาให้ผู้ปกครองทายกันเล่นๆอีกแล้วค่ะว่า อย่างระบบการตัดเกรดเนี่ยที่เป็นแบบอิงเกณฑ์แล้วระบบการประกาศเกรดของศิริราชเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ ก็เดี๋ยวลองชูแผ่นป้ายกันได้เลยนะคะ
ข้อที่ตอบได้ถูกมากกว่าหนึ่งข้อด้วยนะครับ ครับเราก็จะเห็นว่าคำตอบก็หลากหลายใช่ไหมครับกุ๊กกิ๊ก
ใช่แล้วล่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะให้น้องอาร์มี่เป็นคนช่วยเฉลยให้หน่อยนะครับ
ครับผมก็สำหรับระบบการประกาศเกรดของศิริราชนะครับผมก็จะมีทั้งหมด ถูกหลายข้อครับผมก็คือจะมีการประกาศ สอง ระบบหลักๆ ด้วยกันก็คือ หนึ่ง คือผ่านระบบอีเมลครับผมแล้วก็อีกระบบหนึ่งคือระบบเป็นจดหมายส่งมาให้ที่บ้านครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองอ่าไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่าลูกของท่านเนี่ยจะแบบว่าปิดบังเกรดหรือว่าหรือว่าไม่ยอมบอกเกรดหรือว่าเวลาเกรดออกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ เอ่อพี่ฝ่ายการศึกษานี่เขาจะจัดการเหมือนว่าเก็บอีเมลของท่านผู้ปกครองแต่ละคน แล้วก็อีเมลของลูกของท่านด้วยก็คือ เวลาเกรดวิชาใดวิชาหนึ่งได้ประกาศออกมาแล้ว พี่เขาจะส่งอีเมลทั้งไปให้ เอ่อตัวนักเรียนแล้วก็ตัวผู้ปกครองด้วยก็คือก็จะเห็นคะแนนแบบว่าเราสามารถเข้าไป access ระบบแล้วก็ดูเกรดได้เลยแบบ real time เลยครับผมก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นเกรดของลูก
ค่ะก็เรียกได้ว่าระบบการประกาศเกรดก็มีหลายรูปแบบนะคะ ก็รู้กันทั้งบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวมาสำหรับคำถามสุดท้ายในช่วงนี้นะคะ ก็อยากจะให้เล่าสักนิดนึงว่ามีความประทับใจอะไรบ้างตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในรั้วศิริราชของเราค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากน้องป๊อปเป็นคนแรกละกันค่ะ
ก็จริงๆมีหลายเรื่องมากเลยนะคะ แต่ว่าที่ป๊อบรู้สึกได้ก็คือข้อหนึ่งเลยคือที่นี่มีความเป็นครอบครัวมากๆค่ะ คือตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งเราเข้ามาเป็นน้องใหม่ เราอยู่ที่ศาลายาก็จะมีรุ่นพี่ตั้งแต่ปีสองถึงปีหกมีพี่บัณฑิตไปรับที่ศาลายา พาน้องไปกินข้าวไปไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างการเรียนเป็นยังไงบ้างค่ะ พอขึ้นปีสองมามีกิจกรรมรับน้องข้ามฟาก ป๊อบรู้สึกได้ว่า ทุกคนพร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะมาต้อนรับน้องๆเข้าสู่ศิริราชมากๆค่ะ คือนอกจากจะมีรุ่นพี่นักศึกษาแพทย์ปีตั้งแต่ปีสามถึงปีหกแล้วเนี่ยก็ยังมีอาจารย์ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ศิริราชเหมือนกัน แล้วก็มีรุ่นพี่ศิริราชบางคนที่อายุก็เกินรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราไปอีกนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องการเรียนค่ะ คือ อาจารย์ทุกคนที่มาสอนเป็นอาจารย์ที่มีเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศค่ะ แล้วก็มีอาจารย์คลินิกที่คอยเหมือนมาให้แง่มุมในด้านของอาการดูแลผู้ป่วยในชั้นคลินิก ตั้งแต่เราอยู่ชั้นปีสองปีสามเลยก็คือเรายังเรียนที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นเลคเชอร์อยู่ แต่ว่าก็มีอาจารย์คลินิกลงมาให้ความรู้มาให้แง่มุมในการดูแลคนไข้ ทั้งการดูแลสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจของคนไข้ด้วยอะค่ะก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้ฟังแต่ละท่านบรรยายค่ะ แล้วก็ทางคณะเองก็มีระบบมีสวัสดิการมี Facility ให้กับนักศึกษาแพทย์เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องแลบแต่ละคนก็จะมีคอมคนละเครื่อง มีกล้องจุลทรรศน์คนละตัว เพื่อจะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนอกเวลาเรียนได้ค่ะ ก็คือเปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย แล้วก็เราก็มีห้องสมุดด้วยค่ะ มีระบบการเรียนการสอนที่เป็น interactive lecture เหมือนกับที่วันนี้ท่านผู้ปกครองได้ลองสัมผัสบรรยากาศนะคะ แล้วก็มีการเรียนที่เป็น discuss เป็น small group ด้วยก็คือเราไม่ได้เรียนแค่ฟังอาจารย์อย่างเดียว แต่ว่าอาจารย์ก็จะมีถามคำถาม แล้วก็ให้เราได้ลองปรึกษากับเพื่อนๆ คือเป็นการเอาความรู้ที่เราเรียนในคาบเลคเชอร์เนี่ยมาลองใช้ประยุกต์ในเคสคนไข้อะค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็รู้สึกชอบบรรยากาศของที่นี่ค่ะ คือรู้สึกว่าที่นี่เหมือนเราอยู่ใกล้ชุมชนมากๆ แล้วก็เราอยู่ในโรงพยาบาล เราได้เห็นบรรยากาศของการทำงานในในโรงพยาบาลค่ะ เห็นทั้งพยาบาล เห็นทั้งพี่เทคนิคการแพทย์ คือเราเห็น เออองค์ประกอบทั้งหมดของของการเป็นโรงพยาบาล ไม่ใช่แค่เห็นแค่แพทย์อะค่ะ แล้วก็ค่าครองชีพที่นี่ ย่อมเยาแล้วก็ถูกค่ะ <laughs> เราไม่อยู่ใกล้ห้างนะคะเราก็จะมีความชีวิตที่ การดำรงชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ต้องแต่งตัวแต่งหน้ามาก มีเวลานอนมากขึ้นค่ะ <laughs> ก็รู้สึกรู้สึกว่า อยู่มาสามปีรู้สึกโชคดีที่เลือกที่นี่ค่ะ
ครับขอบคุณน้องป๊อปมากนะครับงั้นเดี๋ยวอ่าพี่ฝนล่ะครับมีความประทับใจยังไงบ้างครับ
ก็น้องป๊อปก็เรียกว่าพูดไปแทบจะหมดแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวขอพูดความประทับใจในเรื่องของการสนับสนุนของคณะแล้วกันนะที่อาจจะนอกจากเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยในเรื่องของทุนทรัพย์คณะก็มีการ support ในหลาย ๆ ด้านที่ดีมากๆ อย่างเช่นค่ายนี้ค่ะที่ ผู้ปกครองมานั่งกันอยู่เนี่ยก็คือได้รับการสนับสนุนทั้งในส่วนของ
น้องๆเข้ามาถึงแล้วนะครับนั่งตามกลุ่มนะกลุ่มยี่สิบใช่เปล่านั่งหน้าสุดเลยครับ
ทุนทรัพย์ แล้วก็ในเรื่องของสถานที่ที่เอื้ออำนวยให้นักศึกษาแพทย์ศิริราชเนี่ยที่มีแรงงานเหลือเฟือในการจัดกิจกรรมเนี่ยได้มีโอกาสทำกิจกรรมตามความสนใจหลากหลายอย่างอะไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรี เรามีละครเรื่องเออปีละหลายเรื่องอะที่ก็มีการสนับสนุนจากทางคณะ แล้วก็อาจารย์ในศิริราชด้วยอะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็น้องๆหลายคนอาจจะอยากไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือคณะเราเนี่ยคือเป็นการเที่ยวพร้อมเรียนรู้อะเขาเรียกว่าเป็นการไป ศึกษาดูงานต่างประเทศ
ไม่ต้องล้อมวงล้อมวง
ก็คือ
กระจุกกระจุกแบบนั้นอะเหมือนกลุ่มยี่สิบ
ในช่วงปิดปิดภาคการศึกษาในชั้นปีที่สอง
นั่งกระจุกกระจุกกันนะ
ขยับ
ชั้นปี
เหมือนที่
ขยับขึ้นไปหน่อยลูกขยับขึ้นไปหน่อยเดี๋ยวคนไม่พอ
ที่สี่แล้วก็ชั้นปีที่หกเนี่ยค่ะ ทางคณะเนี่ยจะเขาเรียกว่ามีข้อตกลงที่ทำเอาไว้กับ
ขยับขึ้นไปอีกนิดนึง เอ้ยโทษครับกลุ่มยี่สิบถอยลงมาหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมที่ต้องใช้พื้นที่ด้านหน้าสิบเก้าถอยถอยลงไปอีกครับ
อ่าน้องกลุ่มยี่สิบยืนขึ้นก่อนครับ
สิบเก้าถอยไปอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นทั้งสิบเก้าทั้งยี่สิบนะครับ
ยี่สิบถอยลงมาให้ต่ำกว่า
ถอยหลังไปหน่อยอ่า
ให้ให้อยู่ในแนวเดียวให้ต่ำประมาณโต๊ะครับกระเบื้องแผ่นที่พี่แชมป์ยืนอยู่นะฮะถอยมาระดับนี้นะฮะ
อ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยยี่สิบเป็นกระจุกเหมือนเดิมแต่นั่งตรงนี้นะครับ
เอาอีกสักแผ่นดีกว่านะครับ แผ่นนี้แผ่นนี้
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดน้องขยับทางขวาหน่อยครับ
โอเคครับ เริ่มที่แผ่นนี้
น้องขยับก้นของน้องไปทางด้านขวาเยอะๆอ่ะงั้นน้องลุกดีกว่าครับลุกแล้วก็ ให้อยู่แนวเดียวกันอ่ะกลุ่มยี่สิบครับผมอย่าให้มีช่องว่างตรงกลางนะครับน้องนั่งนั่งแบบว่า
เราเนี่ยค่ะก็คือถ้าอย่างของชั้นปีที่สี่แค่ชั้นปีเดียวค่ะมีทุนคณะรวมกันเนี่ย มีทั้งหมดประมาณเก้าสิบที่อะในการที่จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยได้ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในต่างประเทศ อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ชั้นอื่นๆก็มีมีเยอะมากเช่นเดียวกันก็อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งที่รู้สึกว่า เออศิริราชให้โอกาสดีๆกับเราค่อนข้างเยอะมากค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอเป็นพี่เอี่ยวนะคะช่วยเล่าความประทับใจให้ ผู้ปกครองทุกท่านฟังด้วยนะคะ
ครับก็นอกจากความอบอุ่นแล้วก็โอกาสต่างๆที่เราได้ไปเรียนรู้ที่ข้างนอกนะครับจริงๆแล้วนอกจากการเรียนของ การในหลักสูตรแพทยศาสตร์ของศิริราชแล้วนะครับจริงๆ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเองก็ยังสนับสนุนเรื่องของการวิจัยนะครับผมให้กับนักศึกษาแล้วก็โดยที่มีอาจารย์เนี่ยครับ คอยให้คำสนับสนุนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในการทำวิจัยต่างๆซึ่งเมื่อทำวิจัยเสร็จแล้วน้องฝนเองก็มีโอกาสได้ทำวิจัยด้วยน้องเติ้ลก็มีรู้สึก สองคนนี้ก็เช่นกันนะครับแล้วก็ <laughs> จะบอกว่าตรงนี้นะครับก็คือจะสามารถเปิดโอกาสให้เราได้ไปนอกจากไปเรียนแลกเปลี่ยนแล้วการทำวิจัยถ้าสมมติงานวิจัยเราเสร็จอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะไปเผยแพร่งานวิจัยของเราทั้งในระดับของประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติด้วยอย่างของตัวผมเองเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาก็ได้ไปนำเสนองานที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวปิดเทอมนี้ก็จะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ประเทศอิตาลีนะครับซึ่ง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเราก็มีทุนสนับสนุนแล้วก็งานวิจัยตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นพื้นฐานสำหรับการต่อยอดเทคโนโลยีต่างๆให้กับการรักษาของเราแพทย์นะครับแล้วก็ยังเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวบุคคลหรือว่านักเรียนน้องๆที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ครับได้เห็น อะไรมากมายเลยครับผมแล้วก็เป็นทักษะสำหรับการเรียนต่อๆไปในอนาคตด้วยครับผมก็ อันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนนอกเหนือจากที่น้องๆได้บอกไปแล้วว่าเราประทับใจอะไรบ้างเมื่ออยู่ที่นี่นะครับ
ครับขอบคุณพี่เอ๋มากเลยนะครับ ก็งั้นสำหรับช่วงแรกนะครับ เราก็อาจจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับ หลังจากนี้นะครับจะเป็นเรื่องการแสดงละครนะครับของค่ายเส้นทางสู่หมอศิริราชนะครับ ก็ตลอดเวลานี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ปกครองท่านใดมีคำถามนะครับ ก็สามารถส่งผ่านกระดาษนะครับ แล้วก็ยกมือขึ้นได้นะครับ ก็จะมีน้องๆนักศึกษาแพทย์นะครับ เข้าไปรับคำถามมานะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะพักกันประมาณสิบนาทีนะคะก็เดี๋ยวประมาณสี่โมงสิบนาทีนะคะเราก็จะมาเริ่มกิจกรรมกันต่อค่ะ
I never thought.